Trial Chamber เป็น structure ที่พี่ชอบนะ ถึงพี่จะกากก็เถอะฮ่าฮ่าคือขุดไปตรงไหนก็เจออะเป็นสถานที่ที่เห็นได้ทั่วไป มีน้องถามเกี่ยวกับสถานที่นี้อยู่ วันนี้ก็เลยจะมาพูดเล็กๆ น้อยๆ ไม่ละเอียดนะ น้องจะสุ่มหาใต้ดิน ไม่ก็ซื้อแผนที่จาก เอ็น พี ซี นักทำแผนที่ก็ได้ หาง่ายมาก ภายใน Trial Chamber จะมีหลายห้องให้สำรวจ มีกล่อง มีไหให้ปล้น ชอบ และกับดักบ้างบางจุด แต่มีอุปสรรคนิดหน่อยคือ Trial Spawner ในแต่ละที่มอนจะสุ่มแตกต่างกันไป มีประมาณนี้ แต่ที่มีทุกที่เลยคือ Beach เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ Trial Spawner จะมีม็อบเกิดออกมา ขึ้นกับจำนวนผู้เล่นบริเวณนั้น เมื่อเราทำตุยหมดเราก็จะได้ของจาก Spawn ซึ่งเป็นการสุ่ม เมื่อผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีในเกมเราเข้าไปใกล้ มอนจะเกิดใหม่อีกครั้ง ทุบออกนาน ปักท็อตมอนก็เกิดเหมือนเดิม และของที่คนส่วนมากตามหาคือกุญแจ หรือ Vault Key ใช้ในการเปิด Vault ทั่วไป เปิดได้เพียงคนละหนึ่งครั้ง ฉะนั้นถ้าเล่นสองคน Vault ตรงนั้นก็จะเปิดได้สองครั้ง เปิดซ้ำไม่ได้ ส่วนของรางวัลก็ ประมาณนี้ ต่อที่อีกครั้งกับ Trial Spawner ถ้าเรากิน Ominous Bottle ที่ได้จากหัวหน้าโจร ไม่ก็สุ่มจาก Vault เนี่ย จาก Bad Omen จะกลายเป็น Trial Omen จะทำให้ Trial Spawn เกิดมอนที่โหดขึ้นมาก ซึ่ง Ominous Bottle มีอยู่ ห้า ระดับ เลือกกินตามระดับความโหด และของรางวัลที่จะได้รับ เมื่อทำมอนตุยหมดของที่ได้ ประมาณนี้ และของที่คนส่วนมากตามหาคือ Ominous Vault Key ใช้เปิด Ominous Vault เช่นเดียวกับการเปิด Vault ปกติ ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่น เปิดได้หนึ่งครั้ง เปิดซ้ำไม่ได้ ของรางวัลประมาณนี้ ประมาณนี้ครับทุกคน สามารถแชร์ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากแนะนำผู้เล่นใหม่ได้ ไปแล้วอีอี